สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรติดกระดุมคอมของแจ็คนะครับ รุ่น หนึ่งเก้าศูนย์สาม จี D นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้าง เชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลนะครับ วิธีการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหาแกน X แกน Y นะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงรูปแว่นขยายสีเหลืองตรงนี้นะครับ
Main menu.
กดแช่เอาไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วิ หลังจากนั้นนะครับที่เราจะเจอโหมดต่างๆนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่เป็นรูปปฐมพยาบาลตรงนี้นะครับ
Detection mode.
พอกดเข้ามาตรงที่เป็นรูปหาจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นบนซ้ายขวานะครับ
Exit home position detection.
หลังจากนั้นให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาหาตำแหน่ง
Return origin.
จากนั้นให้เรากดเลื่อนนะครับ ว่าต้องการให้ตัวเครื่องนะครับ หรือว่าตัวแกน X แกน Y อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ
Return origin.
หลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรากด Enter เพื่อเซฟนะครับ หลังจากที่เรากด Enter เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดกากบาทออกมานะครับ กดกากบาทเสร็จให้เรากดเข้ามาตรงรูปภาพที่เป็นรูปแว่นขยายสีเหลืองตรงนี้นะครับ
Exit main menu.
หลังจากนั้นให้เรากดรูปภาพหัวจักรสีฟ้านะครับ
Ready.
เพื่อทำการเทสว่าตำแหน่งที่เราตั้งไว้ตรงอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการอยู่หรือเปล่านะครับ ให้กดเข้ามาด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเทส
Single step simulate.
หลังจากที่กด นะครับ ให้เรากดขาเหยียบนะครับ เพื่อให้ตีนผีลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหมุนเข็มลงมาข้างล่างนะครับ
Forward, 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 forward.
เมื่อเราเช็คแน่ใจแล้วว่าไม่มีการลูดชนนะครับ หรือว่าไม่มีการชนกับแคมล็อกกระดุมนะครับ ให้เรากดออกมานะครับ เพื่อทำการใช้งานจริง
Reset.
ต่อมาก็จะเป็นวิธีการ test นะครับ ระบบการทำงานต่างๆนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการ test ชุดตีด้ายนะครับ จุดที่สองจะเป็นการ test ชุด clamp จับกระดุมนะครับ จุดที่สามก็จะเป็นการ test ชุดใบมีดล่างนะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงรูปปฐมพยาบาลตรงนี้นะครับ
Detection mode.
หลังจากนั้นให้เรากดเข้ามาตรงที่เป็นรูปตีนผีนะครับ แล้วก็เป็นรูปจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ
Pressure, motor and origin sensor detection.
พอเข้ามาถึงโหมดในการ test แล้วนะครับ ให้เรากดรูปบนนะครับ เพื่อเช็คระบบ หลังจากที่เราตั้งตำแหน่งเสร็จนะครับ เราก็จะมาลองเย็บจริงนะครับ ลักษณะการเย็บก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีการรูดชนกับรูกระดุมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดปลดล็อกลายนะครับ ให้กดเข้ามาที่รูปกุญแจตรงนี้นะครับ
Pattern lock.
หลังจากนั้นก็จะเจอลายนะครับ ลายที่ถูกล็อกนะครับ หรือว่าลายที่เปิดการใช้งานอยู่ ก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ ต้องการล็อกหรือว่าปลดล็อกนะครับ ให้มาตรงหน้านี้นะครับ
Next page.
หลังจากที่เราปลดล็อกลายเสร็จให้เรากด Enter นะครับ
Enter.
ต่อมาก็จะเป็นโหมดปลดล็อกลายนะครับ
Edit parameter switch.
ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดลายโปรแกรมนะครับ โปรแกรมในการเขียนนะครับ หรือว่าโปรแกรมการ modify ต่างๆนะครับ
Next page.
ตรงนี้จะจะอยู่ในโหมดเขียนนะครับ ทั้งหมด
Next page.
อย่างเช่นที่เราต้องการจะล็อกลายที่เป็นวงกลมตรงนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เรา Enter นะครับ
Enter.
โหมดโปรแกรมการเขียนที่เป็นวงกลมเมื่อกี้ก็จะไม่มีนะครับ
Pattern edit. Edit code query.
เส้นวงกลมก็จะหายไปนะครับ
Cancel.
หรือว่าเราต้องการกลับมาใช้เส้นวงกลมเมื่อกี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เดิมนะครับ
Return N pattern. Third edit parameter switch. Next page. Next page.
แล้วก็กด Enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ
Enter. Pattern edit. Edit code query.
ลายที่ถูกบล็อกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้อีกเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่เราเช็คระบบการทำงานทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดรูปกากบาทออกนะครับ
Cancel.
เพื่อไปใช้งานจริงนะครับ
Exit main menu. Ready.
ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดล็อกลายหน้าจอนะครับ หรือว่าล็อกโปรแกรมนะครับ
Lock.
ให้กดเข้ามาตรงรูปกุญแจที่เป็นตัวล็อกตรงนี้นะครับ
Lock panel.
แล้วก็กด Enter
Enter. Exit main menu.
โปรแกรมทุกอย่างที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ก็จะไม่สามารถเรียกออกมาใช้ได้นะครับ จะใช้ได้แค่โปรแกรมเดียวนะครับ ที่เราใช้งานหลักอยู่นะครับ
Ready. Exit ready.
จะไม่สามารถเลือกลายอื่นออกมาใช้ได้นะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดการล็อกลายหน้าจอหลักนะครับ ก็จะจบวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่อง Modify ภายในของตัวจักรนะครับ แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ